ป้าปวดยังไงบ้างคะ
ปวดตามตัวตามอะไรไปหมดเดินก็ไม่ได้ขามันก็ขัดไปหมดเลย
จ้ะ จ้ะ
พอทานดีบูนเข้าไปมันก็เดินคล่องเดินสะดวก
แล้วตอนที่ก่อนก่อนที่จะทานดีบูนนะคะคุณป้าเอ่อลุกไม่ได้เลยใช่ไหม
ลุกไม่ได้เลยลุกลุกก็ต้องพยุงกันลุกขึ้น
จ้ะ ค่ะเวลาเข้าห้องน้ำอะคะ
จ้าเวลาเข้าห้องน้ำก็ยืดตาก็พยุงเข้าไป
อ๋อ อ๋อคุณตาต้องคอยพยุงเข้า
จ้า
จ้ะ
พอทานดีบูนเข้าไปมันก็ง่ายมันก็เดินคล่องสะดวกไม่ให้เกะพยุง
อ๋อค่ะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
เห็นแต่กล่องแรกเลยซองแรกด้วย
จ้ะ ซองแรกด้วยเนาะโอ้คุณป้าคือเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทานดีบูนจริงๆเนาะเออสั่งซื้อจากทางเฟซเนาะคุณป้าหนูไม่ได้จ้างคุณป้ามาใช่ไหมคะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ จ้าไม่ได้จ้างมา
ผมมีอาการปวดหัวเข่าครับมากปวดมากจะลุกจะนั่งจะเดินก็ไม่ได้ครับลำบากขึ้นลงบันไดก็ยากหลังจากที่ผมกินไปหนึ่งกล่องก็รู้สึกว่าอาการดีมากครับเดินได้สะดวกไม่เจ็บไม่ปวดจะขึ้นบันไดลงบันไดก็ได้ท่านใดที่มีอาการปวดหัวเข่าลุกได้ลุกยากเดินยากนะครับผมทำมาเป็นปีแล้วครับถ้าเป็นโรคอย่างผมนะปวดกระดูกหัวเข่านี่เดินยากท่านต้องลำบากเหมือนกับผมนะครับเพราะฉะนั้นท่านซื้อยาตัวนี้ดีบูนขอให้ท่านมั่นใจเลยว่ายานี้ได้ผลดีจริงๆครับกินแล้วหายครับแล้วอาการปวดที่เป็นกับท่านนะท่านจะหายแล้วก็เดินคล่องไปไหนก็สะดวกครับ
ค่ะ ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขา
คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ได้ยินเสียงดังกรอบแกรบในข้อเมื่อเคลื่อนไหว มีอาการปวดข้อบวม ข้อโก่งผิดรูปร่าง ปวดตามข้อต่างๆ ขยับข้อได้ยาก มีการเคลื่อนไหวข้อได้น้อยลง แสดงว่ากระดูกข้อเข่าของคุณมีความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อดีบูเน่ ทุกปัญหา โรคกระดูกจะหมดไป โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเสื่อม นิ้วล็อก ปวดข้อ ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนนาน ดูแลใส่ใจห่วงใยกระดูกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ ดีบูเน่